อดถ้าหยอดตรงใต้นี้เขาจะสะบัดทุกคน เขาจะสะบัดหนีเพราะว่ามันไม่ใช่ที่จะลงไปกระเพาะเขาเนี่ย
นี่เร็ว มานี่เร็ว โอเคเก่งมากครับ
สวัสดีในช่วงของตอนเที่ยงนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มีสมาชิกอีกหนึ่งตัวมาแนะนำทุกคนสำหรับใครที่มือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วไม่ว่าจะเริ่มจากสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่รอดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ได้ไปรับมาในส่วนของเมื่อ2 ทุ่มเมื่อวานนี้ยังอยู่กับตัวผมเองยังไม่ถึง1วันเลยนะครับแต่พวกนี้ต้องกินอาหารก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาป้อนกับตัวใหม่ด้วยอันนี้เป็นมัลดิฟวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นใช่ไหมมัลดิฟ มัลดิฟน่ารักมากๆเลยนะครับก็รอในส่วนของผู้ปกครองมารับอันนี้ฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนแฮปปี้ก็เพิ่งกินอาหารลูกป้อนไปสำหรับในเที่ยงวันนี้ก็ให้กินอาหารลูกป้อนแล้วก็จะเป็นผลไม้นะครับก็ทั้งหมดนี้ผมก็จะมาเอาเจ้าตัวใหม่มารีวิวทุกคนอยู่ในตะกร้านะครับแต่ผมต้องเก็บแฮปปี้ไปก่อนกับมัลดิฟแต่ว่ามัลดิฟเอาออกห่างว่านกที่เราเลี้ยงไซส์อยู่หรือนกที่เราเลี้ยงอยู่จะไม่ให้คุกคีกับนกที่เราเพิ่งไปรับมานะทุกคนดู มัลดิฟขี้อ้อนมากๆเลยนะเวลาเราเกาหัวแบบนี้หัวจะฟูเลยนะครับทุกคนเห็นไหม แต่แฮปปี้อ่ะค่อนข้างที่จะห่วงเราด้วยนะครับอยู่ใกล้กันไม่ได้ทุกคนดู เห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่เอาแฮปปี้เข้าไปเก็บก่อนครับครับทุกคนตอนนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เป็น green cheek นะครับสี pineapple นะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาถามรายละเอียดได้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงทำไซส์ไว้ให้ก็เจ้าตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าเอาอยู่ใกล้มัลดิฟไม่ได้มัลดิฟอย่าบินมากัดน้องนะทุกคนดูมัลดิฟไปอยู่ตรงนู้นก่อนเลยมา โอเคไปอยู่ตรงนั้นนะ สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นในสายของ green cheek เช่นกันโดยปกติแล้วมัลดิฟถ้านกแก้ว green cheek หัวฟูแบบนี้ระมัดระวังนะทุกคนดูบินมานี่แล้วมัลดิฟไม่เอานะโอเค ตัวผมเองจะให้ดูก่อนป้อนอาหารเขานะครับทุกคนจะเห็นจะงอยปากไหมจะงอยปากรูจมูกนี้คือถ้ายังเป็นนกตัวเด็กอยู่อะจะงอยปากตรงนี้เขาจะมีเนื้อด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยจะมีเนื้อด้านข้างโดยพ่อแม่เวลาจะป้อนเขาเขาจะเอาจะงอยปากแตะตรงนี้แล้วเขาจะโชกอาหารทุกคนเห็นไหม อันนี้คือตัวผมยังไม่ป้อนนะครับลูกนกสำหรับใครที่อยากจะซื้อมือใหม่ให้ดูกระเพาะอาหารตรงนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีแค่หนังย้อยลงมาจะไม่มี อาหารอะไรตกค้างอยู่นะครับเห็นไหมในส่วนของสีพวกพายแอปเปิลนี้สีเขาจะแดงอยู่แล้วแต่บางตัวอาจจะแดงน้อยบางตัวอาจจะแดงเยอะขึ้นอยู่กับลูกป้อนแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ของเขาด้วยนะครับก็เจ้าตัวนี้เห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆ ในส่วนของตาเนี่ยถ้าเป็นลูกป้อนตาเขาจะเบิกกว้าง โดยที่จะไม่มีจุดอะไรแดงๆอยู่หัวตาหรืออยู่ท้ายตาทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยตาเขาจะต้องกลมโตจะไม่หลีตา หรือในส่วนของการที่แบบนกจะหลับตลอดนะไม่นะครับ ทุกคนก็ทางนี้ก็ตัวนี้ยังกลัวสำหรับใครที่สนใจ Green Cheek Pineapple ตัวนี้ก็ทักมาสอบถามตัวผมได้นะครับเห็นไหม มาที่ ID Line เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมท้องสวยมากๆปีกก็สวยอีกด้วยนะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องลองดูกันว่าลูกนกที่เขาไม่ค่อย เชื่องกับตัวผู้เลี้ยงจะเป็นยังไงในการป้อนเขาอาจจะมีสะบัดบ้างก็เป็นเรื่องปกติของลูกป้อนอยู่แล้ว อันนี้เขาเคยอยู่กับเพื่อนทั้ง 2-3 ตัวนะครับ แต่เราต้องระมัดระวังนะทุกคนดูเนี่ยหัวฟูนั่นไง กระโดดลงมาแล้วทุกคนเห็นไหมนี่ หัวฟูแล้วนะครับ โอเคมา มอดิฟอยู่ด้านบนนะ อันนี้ก็ฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยรอผู้ปกครองมารับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการป้อนอาหารเจ้าตัวนี้เดี๋ยวขอไปเก็บมาลดิฟไว้ด้วยนะครับเผื่อเขามาวุ่นวายกับลูกป้อนของเราใช่ไหมมาลดิฟมาลดิฟหันหลังทำไมหันหลังทำไมไม่หันหน้าไป <laughs> เหมือนเขี้ยวมากเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะสำหรับใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เจ้าตัวนี้ก็สีสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมท้องแดง อันนี้เป็น yellow side yellow side จะไม่มีมาจับบนมือเลยมาไม่ได้กวนมาโอเคเนี่ยทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเขาจะเป็นสาย yellow side yellow side จะไม่ค่อยมีสีเหมือนสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยสังเกตดูเลยครับไปอยู่ด้านบนไป โอเคเนี่ยทุกคนเห็นไหมขนาดตัวเท่ากันเลย แต่ในเรื่องของสีถ้าเทียบกันน่ะ พวก pineapple จะมีราคาแพงกว่าพวกสีที่แบบ normal หรือ cinnamon หรือในส่วนของ yellow side นะครับ แต่ทั้งนี้เรื่องราคาทุกคน ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องราคา โฟกัสเรื่องสุขภาพเขา ถ้าสุขภาพแข็งแรงราคาจะแพงถึง 2-3 พัน ตัวผมเองก็รับได้ เพราะว่าถ้านกป่วยออกมาแล้วรักษายิ่งจะแพงนะครับใช่ไหมมอดิฟ อ๋อมันเคี่ยวมากๆเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวไปชงอาหารให้กับเจ้าตัวเล็กกันนะครับสำหรับใครที่เอาไซส์นี้มาเลี้ยงอาหารลูกป้อนไม่จำเป็นต้องเข้มข้นมากนะครับ เป็นประมาณนี้ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะบอกว่าเข้มข้นได้ไหม เพราะว่าเขาย่อยดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของคนที่สนใจหรืออะไรที่แบบ จะซื้อทำยังไงหรือสนใจนกแก้ว ringneck นะช่วงนี้นกแก้ว ringneck ยังไม่มีนะครับ ประมาณอีกสักเดือนหนึ่ง2 เดือนนกแก้ว ringneck จะเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามมาก่อนได้เพราะตัวผมเองก็ว่าจะไปดูลูกป้อนนกแก้ว ringneck อยู่แล้ว เหมือนต้นปีก่อนนะครับ ทางนี้ก็ต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งว่านกแก้ว ringneck ปีนี้จะเยอะไหมแต่ปกติแล้วก็ โอเคใช้ได้เลยนะทุกคน ไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้น้อยในส่วนของนกเลี้ยงเพาะก็มีในส่วนของนกที่มีมาตามร้านก็มีนะครับ แต่ทางนี้ก็นั่นแหละ ใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้ว ringneck ก็รอหน่อยนะครับ ประมาณสัก เดือนครึ่งหรือ2เดือนนี่แหละนกแก้วลิงเน็ตมาแน่นะครับ ใช่ไหมจิ้งจกทำไมดูกลัวๆจังขอจับหน่อยทุกคนดู <laughs> อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆดีกว่าเราจะป้อนอาหารให้เขาด้วยใช่ไหมครับใช่ไหม ทำไมนั่งนิ่งจังเลย เขากลัวนะครับทุกคนคืออยู่ด้วยกันยังไม่ถึง1วันเลย อันนี้คือพ่อแม่เขาป้อนเขานะครับโดยที่ตอนที่ผมทักไปถามอ่ะเขาตัวสวยมากๆเลยผมก็เลยโอเคไปรับมาสัก1ตัวนะครับเนี่ยอันนี้เป็นตอนที่ถ่ายมาทุกคนดูเห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับก็นั่นแหละเจ้าตัวนี้ก็ได้มาอยู่กับเราทางนี้ใครที่สนใจอยากจะรับเลี้ยงหรืออะไรก็สามารถทักแชทด่าส่วนตัวมาได้นะครับ อาหารลูกป้อนนี้ถ้าชงครั้งหนึ่งแล้วเราชงเยอะไป ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับคือไม่สามารถที่จะใช้ที่แบบซ้ำได้หรือเอามาเติมน้ำร้อนต่อไม่ได้นะครับครั้งเดียวต่อครั้งเลยนะครับทุกคนเห็นไหมผมจะไม่ได้ชงเยอะชงแค่พอเขากินเท่านั้นนะครับไม่ได้ชงแบบเยอะอะไรมากมายแล้วก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะทุกคน วันนี้เหนื่อยมากๆเลยเราต้องกลับมาป้อนนกขี้ดื้อขี้มึนอยู่บ้านเราด้วยแฮปปี้มัลดีฟแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวเล็กของเราด้วยนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน เราสามารถที่จะใช้มือเช็คอุณหภูมิได้แต่เราต้องมั่นใจว่ามือเราต้องสะอาดนะครับถ้าไม่สะอาดนี้ระวังด้วยรักษาความสะอาดด้วยนะครับอันนี้ก็ถึงเวลาป้อนแล้วนะ ถามว่าเขากินโอเคไหม ยังไม่โอเคนะทุกคนตอนเช้ายังป้อนที่แบบเขาจะสะบัดหัวทิ้งนะครับตัวผมเองอ่ะก็พยายามที่จะทำให้เขากินอยู่นะทุกคนเห็นไหมเพราะว่าอะไรใช่ไหมการที่พ่อแม่เลี้ยงในคอกหรือในรังเพาะการที่เราออกมาป้อนเองอ่ะอาจจะป้อนยากในช่วงแรกแต่พอป้อนไป 3-4 วันถ้าเขาปรับตัวได้ก็จะป้อนง่ายมากๆเราจะไม่บังคับเขากินจะให้เขากินเป็นประมาณนี้กินน้อยกินเยอะเราต้องดูปริมาณการเวลาย่อยของเขาด้วยว่าปริมาณเราป้อนเท่านี้ จะใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงที่เขาจะย่อยแล้วเราป้อนใหม่นะครับเราจะไม่หักโหมเขาจนแบบที่แบบคุณต้องกินเต็มกระเพาะนะเราถึงจะเลิกป้อนแบบนั้นไม่ได้นะครับตัวผมเองไม่ค่อยอยากจะให้ป้อนเต็มกระเพาะเท่าไหร่ผมบอกเกือบจะทุกคลิปด้วยนะ ว่าในการป้อนก็จับดูก็ได้นกแก้วกินชิคนี้จะกินประมาณ นกแก้วกรีนชีคนี้จะกินอยู่ประมาณสัก 4-5 ก็ได้ถ้าเป็นไซส์นี้งั้นก็ประมาณ 5-6 ก็ได้ทั้งนี้ใครที่ป้อนถึง 8-9 ถ้านกลูกป้อนเรากินก็ป้อนได้ถ้าเขาย่อยดีก็ป้อนได้นะครับดีเลยเขาจะได้กินเยอะๆประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงถึงย่อย ก็โอเคเลยครับ ก็ที่จริงนกประมาณสัก 3 ชั่วโมงก็ย่อยหมดแล้วนะ ตัวไหนที่ย่อยดีๆ ไม่ว่าจะป้อนเยอะป้อนน้อยเขาก็ย่อยหมดนะครับ เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนี้ อาจจะป้อนยากหน่อย แต่เราต้องสะกิดเขา การที่เราสะกิดลูกป้อนให้เขาโชกอาหารน่ะ จะเป็นการที่เราวางตรงนี้ จำลองว่าตรงมือเราเป็นปากพ่อแม่แล้วค่อยจี้เข้าไป ไม่ใช่จี้ ค่อยวางไซลิงเข้าไปหยอด ถ้าหยอดตรงใต้นี้ เขาจะสะบัดทุกคน เขาจะสะบัดหนี เพราะว่ามันไม่ใช่ที่จะลงไปกระเพาะเขาเนี่ย ตรงปากจะงอยปากด้านล่าง โอ้ขอจับหน่อยนะ ให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย ตรงจะงอยปากด้านล่าง ถ้าป้อนอาหารเข้าไปใต้ลิ้นเขา เขาจะคายออกมาและสะบัดสังเกตดูนะครับ ลองสังเกตดูเลย ตัวผมเองอาจจะอยู่กับลูกป้อนมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยในการเลี้ยงทำไซส์ก็เลยสังเกตดูในแต่ละสายพันธุ์ที่ตัวเองเลี้ยง เขาก็ถือว่าโอเคมากๆเลยทุกคนเห็นไหม ดูเลยนะครับ เนี่ยเราจะเอาไปตรงบนลิ้นเขาแล้วก็ค่อยๆฉีดนะครับ ไซลิง 1 ml จะดีมากๆ เพราะเราจะกำหนดการที่จะป้อนอาหารในส่วนของลูกป้อนเราได้นะครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้มีคนมาส่งของนะครับ ไม่รู้ว่าป้อนไปกี่ ml แล้ว ป้อนเธอไปกี่ ml แล้วมากินต่อมา โอเคครับ โอเคครับใจเย็นๆทุกคนวันนี้เหนื่อยมากๆเลย ป้อนอาหารแล้วก็กลับมาป้อนเด็กๆด้วยเมื่อกี้เขาก็มาส่งปลาหมึกกับปลาดุกที่เราสั่งไว้นะครับ เราป้อนอาหารแบบชิวๆก็ได้นะทุกคนโดยที่เราอย่าไปทำอะไรให้เขากลัว เขาจะกินเท่าไหร่เราก็ป้อนเท่านั้นแหละ แล้วเราจะจับดูกระเพาะพักอาหารของนกด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็น ml สุดท้ายแล้วมั้งหรือจะเพิ่มอีก1 ml นะครับ หันหน้าให้พี่ๆเขาดูหน่อยโอเคเก่งมากเลย โอเคครับ ไซส์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนของ 20 หรือจะ1 เดือนแล้วนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ถามเรื่องอายุเขาแต่ให้ดูๆก็น่าจะประมาณสักเอาตีไว้สัก 30 วันนะครับ ที่จริงอยากให้ประมาณ 27-28 วันนะ แต่ทางนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตัวผมเองก็ดูเขาจะขนคุมหมดแล้วใต้ปีกด้วย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ก็ตีไว้ที่1 เดือนนะครับ สำหรับใครที่จะสนใจตัวนี้เจ้าพายแอปเปิลตัวนี้ก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้เลยว่าผมตั้งใจที่จะรับเขามาทำไซส์อยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อันนี้โอเค อันนี้เป็นครึ่ง ml สุดท้ายนะ โอเคไหมมา ขออีกนิดหน่อยมาแล้วครับ โอเคครับ โอเค เก่งมากๆเลย โอเค เต็มละ เหมือนเขี้ยว เราป้อนเสร็จนะให้ล้างถ้วยอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้ทุกคนดูอ่ะงั้นก็มาดูนี่ใกล้ๆกันมา โอเค ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว โอเคไม่กลัวมาขึ้นมาบนมือเร็วมาไม่กลัวนะห้ามกลัวกลัวไม่ได้ทุกคน เห็นไหมเนี่ย สีเขาสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นท้อง โอ้ยทุกคนดู แฮปปี้เอาอันนั้นมาเล่นวอลนัทมาเล่นด้านล่างโต๊ะเราทุกคนเห็นไหม ใครที่สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับน่ารักมากๆเลยไว้สำหรับวันนี้ผมก็มีมาอัปเดตพูดคุยกับทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายก็มาอัปเดตเปิดจองเจ้าตัวนี้นะครับน่ารักมากๆเลยที่ผมจะเอามาทำไซส์ทุกคนดูสีก็ดี ใครที่ชอบสีจี๊ดๆหน่อยหรือในส่วนของเหลืองเขียวอ่อนๆจะงอยปากสีขาวเนี่ยสีขาวสีครีมอ่ะก็สอบถามมาได้เดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดให้ดูทุกคนเห็นไหมตูดนกทุกอย่างต้องสะอาดสะอ้านนะครับเท้าเล็บต้องครบนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยกับพ่อภาคอาหารก็ไม่ได้ป้อนอะไรเยอะโอ้ก็แต่เยอะอยู่นะทุกคน <laughs> จะงอยปากก็ไม่เบี้ยวนะครับตรงสวยงามมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะตั้งชื่อให้ก่อนชื่อว่าเจ้า จิ้งจกนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตทุกคนดูวันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันเลยเพิ่งไปรับของมาแล้วก็มาป้อนต่อให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่